สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผม เหรียญที่นำให้ชมวันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จนะครับผม แล้วก็ถือว่าเป็นบล็อกนิยม แล้วก็เป็นบล็อกที่พี่ๆหลายๆท่านรู้จักกันดีก็คือจะเป็นเหรียญ รุ่นรับเสด็จนะครับผมบล็อกอแตกครับ ปี 2536 นะครับผม หลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จนะครับผมบล็อกอแตกก็คือ ตรงบริเวณออ่างตรงหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ จะมีเส้นแตกคมๆไปจนถึงขอบนะครับผมจากตัวออ่างนะครับ องค์นี้ก็จะได้เป็นบล็อกอแตกวงเดือนนะครับผมจะเห็นได้ว่าตรงบริเวณหลวงพ่อคูณเนี่ยจะมีริ้วๆนะครับ เป็นเส้นวงเดือนนะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเหรียญนะครับ จดจำใบหน้าหลวงพ่อนะครับผมเม็ดตากลมคมชัดนะครับ มีเม็ดไฝนะครับผม รุ่นรับเสด็จนะครับ โค้ด คูณอันนี้จะได้แบบตอกเต็มใบมาถ้าตะแคงดูจุดที่ สับลงไปลึกที่สุดเห็นไหมครับก็จะ เห็นว่าเป็นขีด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 ลงไป เป็นเส้นเสี้ยนนะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกนิยมครับที่หลายๆท่านรู้จักกันดีก็คือบล็อกอแตกนะครับผม ตัวอักษรคมชัดนะครับปริสุทธโธครับผม หลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จเนี่ยก็จะมีหลายบล็อกแล้วก็หลายราคานะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับสภาพด้วยครับผม ถ้าสภาพสวยๆโอเคโอเคหน่อยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสตาร์ทที่ 1,100 แล้วแต่สภาพแล้วแต่บล็อกนะครับผม อันนี้จุดที่สะดุ้งโค้ดนะครับเราก็เล็งมาจากด้านหน้านะครับผม พระญาณวิทยาคมนะครับ ตัวอักษรคมชัดนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบดูบริเวณด้านหลังก็คือ ปลายยันตัวนี้ครับ กับตรงบริเวณปลายเลข8นะครับจะมีความแหลม นี่ครับ จะแหลมคมชัดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบล็อกอแตกวงเดือนนะครับผม ส่วนขอบตัดก็เหมือนเดิมครับจะเป็นการตัดและฉีกหรือว่าตัดและหักนะครับผม นี่ก็จะตัดลงมาครึ่งหนึ่งหรือว่าเกือบสุดแล้วก็ฉีกออกยุ่ยๆแบบนี้นะครับ บริเวณที่ทางด้านซ้ายมือของโค้ดเห็นไหมครับ ลองฟันตัดที่ลงไปจากการ กระแทกปั๊มตัวโค้ดนะครับเนี่ยครับก็จะเป็น เส้นเสี้ยนเป็นร่องๆเป็นฟันลงไปนะครับผม อีกบล็อกหนึ่งที่ผมมีเดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบหน้ากันดู นะครับทางด้านขวามือนี้จะเป็นบล็อกนวะปั๊มแรกนะครับผม ถ้ารับเสด็จเนี่ยจะมีเป็นบล็อกหน้าใหญ่ก็มีนะครับคือหน้าท่านจะอ้วนกว่านี้ เอามาดูด้านหลังนะครับผม เหรียญขวามือจะเป็นบล็อกนวะนะครับ บล็อกนวะก็จะมีด้านหลังตรงนี้เป็นจุดสังเกต แล้วก็อีกจุดหนึ่ง นี่ครับ ตรงขอบจะเป็นรอยเหยียบบล็อกแบบนี้นะครับ ถ้าบล็อกนวะปั๊มแรกต้องมีตรงนี้นะครับผมนี่ครับ มีรอยเหยียบบล็อกตรงนี้นะครับผม นี่ รายละเอียดด้านหลังก็จะมีความคล้ายคลึงกันครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นบล็อกอแตก ขวามือจะเป็นบล็อกนวะปั๊มแรกนะครับผม นี่ครับ ราคาก็แล้วแต่สภาพครับผมพันนิดๆถ้าเป็นบล็อกนวะก็ส่วนใหญ่จะพันกลางๆจนถึง 2,000 นะครับผม แล้วแต่สภาพแล้วแต่ความสวยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกอแตกวงเดือนนะครับผมที่นำมาให้ชมวันนี้ นี่ครับ ไงฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับผมถ้าผมได้บล็อกอื่นมาเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ชมอีกนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ